วหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครูตาลค่ะ วันนี้มาพบกับครูตาลในกิจกรรมเกมการศึกษา หน่วยการเรียนรู้เรื่องฤดูหนาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูตาลมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆหลายเกมเลยนะคะ ใครพร้อมที่จะเล่นเกมกับครูตาลยกมือขึ้นค่ะ โอ้โห ชื่นใจจังเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
เกมการศึกษา หน่วย ฤดูหนาว คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ มีเกมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ เกมตามหาสภาพอากาศฤดูหนาว ให้เด็กๆช่วยกันตามหานะคะ ว่าสภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวเป็นเหมือนภาพไหนค่ะ หมายเลข1ใช่ไหมคะเด็กๆ หรือจะเป็นหมายเลข2คะ เอ หรือจะเป็นหมายเลข3นะ เด็กๆได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ สภาพอากาศในช่วงฤดูหนาว ก็คือหมายเลข 2นั่นเองค่ะ สภาพอากาศในช่วงฤดูหนาวก็จะมีลมแรง อุณหภูมิก็จะลดลงทำให้เด็กๆรู้สึกหนาวกันค่ะ เกมแต่งกายในฤดูหนาว ในช่วงฤดูหนาวอากาศก็จะหนาวเย็นใช่ไหมคะ เด็กๆควรแต่งกายแบบไหนจึงจะเหมาะสมคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละหมายเลขกันเลยนะคะ แต่งเหมือนหมายเลข1ใช่ไหมคะเด็กๆ หรือแต่งเหมือนหมายเลข2คะ หรือจะแต่งเหมือนหมายเลข3เราควรแต่งแบบไหนดีคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ การแต่งกายที่เหมาะสมในช่วงฤดูหนาวก็คือหมายเลข 3เราควรสวมเสื้อผ้าหนาๆ กางเกงขายาว เสื้อแขนยาว มีหมวก มีถุงมือผ้าพันคอนะคะ ร่างกายของเราจะได้อบอุ่นค่ะ เด็กๆตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ เกมตามหาเงา ให้เด็กๆช่วยกันตามหาเงาของผ้าพันคอสีเขียวผืนนี้นะคะ ว่าอยู่หมายเลขไหน หมายเลข1ใช่ไหมคะเด็กๆ หรืออยู่หมายเลข2คะ หรือจะเป็นหมายเลข3นะ เด็กๆได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ เงาของผ้าพันคอผืนนี้อยู่หมายเลข3นั่นเอง เกมเรียงลำดับขนาด มีหมวกไหมพรมสีฟ้า สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีเขียว ให้เด็กๆนำมาเรียงลำดับขนาดใหม่นะคะ จากขนาดที่เล็กที่สุดไปหาขนาดที่ใหญ่ที่สุดค่ะ หมายเลขที่1 ขนาดที่เล็กที่สุดคือหมวกสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ ขนาดที่เล็กที่สุดคือหมวกสีเหลือง ลำดับที่2ล่ะคะ ขนาดไหนนะสีไหนเอ่ย ก็คือสี เขียวนั่นเองค่ะ ลำดับที่3ล่ะคะ สีฟ้าหรือสีแดงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ลำดับที่3ก็คือหมวกสี ฟ้า และลำดับที่4 ลำดับที่ใหญ่ที่สุด ขนาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือสี แดง เกมตามหาภาพที่หายไป ให้เด็กๆช่วยกันหานะคะ ว่าส่วนของภาพที่หายไปอยู่หมายเลขไหนค่ะ หมายเลข1ใช่ไหมคะ หรืออยู่หมายเลข2นะ หรือจะเป็นหมายเลข3คะเด็กๆ ภาพที่หายไปอยู่หมายเลขไหนคะ ได้คำตอบกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยแล้วนะ ภาพที่หายไปก็คือ ภาพหมายเลข3นั่นเองค่ะ เกมจับคู่ภาพกับตัวเลข ให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนผลไม้ และจับคู่กับตัวเลขให้สัมพันธ์กันค่ะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ภาพแตงโม นับ 1 2 3 เลข3อยู่ในดาวสีอะไรคะเด็กๆ หาเจอกันไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เลข3อยู่ในดาวสีส้ม จับคู่กันเลยนะคะ ต่อไปเป็นผลไม้สตรอเบอรี่ นับพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 เลข 2 อยู่ในดาวสีอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ในดาวสีน้ำเงิน จับคู่กันเลยค่ะ และผลไม้สุดท้ายก็คือสับปะรดใช่ไหมคะ นับพร้อมกันค่ะ ได้ 1 ก็จับคู่กับหมายเลข 1 ก็คือดาวสีเขียวนั่นเอง
เป็นยังไงคะเด็กๆ เกมการศึกษาที่ครูตาลนำมาฝากเด็กๆในวันนี้สนุกไหมคะ นอกจากความสนุกแล้วนะคะ เด็กๆยังได้ฝึกสมองประลองปัญญาในการคิดจดจำแยกแยะสิ่งต่างๆด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ